โอ้โห เอาวิดบ่ โอ้ทางมันจะสร้างซอยแคบๆหน่อยๆหรอวะ คักหรอวะ เอาใส่รถโอ้ เข้าบ่ได้ตอนไหนมา เนาะมีมีซอยเดียวเข้านี่มันบ่ครับ
แม่นครับแค่พ้นบ่ เอาหน้าเขามากลับรถนั่งพี่กันเด้อ
ข้างในกว้างอยู่แต่ประตูน้อยอย่างน้อย โอ้บ้านสวนจ้ะ
เขาเขาต้องเขาทางนี้ครับ
ไอ้ <laughs> จอดจักปีแล้วครับ
จอดปีหกสี่
โอ้ หกสี่สี่ปี
ลอง สตาร์ทถอยออกพุ่นหมด
โอ้โห ถอยมาได้ดอกมันเลยนะ
เบรกติดแล้ว
ครับ
บ่ชัวร์คือกัน
ไม่
กินเขาก่อนวะ
นี่ยัง
ตายพอดีแล้ว
เอาขึ้นจะตาย
ตายตัวเดียวขึ้น
เป็นอย่างเอาขึ้น ก็ดึงออกไปเลยเนาะ นี่สี่ปีจม โอ้เสื้อ นี่ผ้าบ่ครับ
แม่นครับ
ขับไป ตามหมู่บ้านคนเลยบ่
แม่นแล้วครับเพราะว่าเมี่ยมไปนี่แหละ
โอ้
ไปขอนแก่นแน่ของขวางอุดร
เข้าตามเฮือนคนน่ะบ่
แม่นครับ
อ๋อ ครับแกะ นึกว่ารถแอนนั่นนะ นึกว่ารถขายยา นึกว่ารถคล้ายๆรถขายยาเนาะสมัยก่อน อ๋อแบต รับแกะเสร็จ
ไปร้านหน่อย
ลงไทยร้อยสิบห้าตัวช่วงล่าง ซื้อมาดนแล้วบ่ครับ
โดนเติบ
โอ้หรือว่ารถเพิ่นเลย
ซื้อต่อหมูไม่แค่นึง
อ๋อซื้อมาก็เลยไม่เห็นรถ ยิบผ้าไปทำมันติ ข้ามใส่นอนหั่นบ่หรือจังไดนี่
แม่นครับใส่นอนหัน
อ๋อ เย็บผ้า ใส่จักปีครับ
มันก็ใส่ของเรากระโดดแล้ว
มา ใส่อันนี้แล้วบ่ครับ
ได้ร้านหน่อยก็เลยเซา
อืม
บ่มีผู้ใดเลี้ยงหลาน
โอ้เบรกมือใช้ได้ป่ะนี่ โอ้ เครื่องใหญ่
บีดี
บีวี เกียร์ล็อก
ร้อยร้อยเจ็ดหาบ่หมู่นี่
ร้อยหกห้าครับ
ร้อยหา
แม่น อ่ะ จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว กลับเลย ยกหน้าเลย รับแก้เสื้อผ้า โอ้ย แก้ผ้าโอ้ย ครับ รับแก้ แก้ผ้าดิ รับแก้ผ้ารับแก้ผ้า นี่ครับ เปลี่ยนซิปแก้ผ้า โอ้ อาชีพแบบนี้ก็มีครับ
หากดมัดเมื่อคืนนี่ มันเหลือแม่แต่นิดหน่อย
โอ้ทางนี้มันเข้าอะไรเนาะ